ปลาพี่น้องครับปลาน้ำโขงครับร้านนี้ครับลายแห้งครับมีตัวใหญ่ครับพี่น้อง ปลาคบปลาเพาะ ปลาเข้ใหญ่พี่น้องร้านนี้นะนี่ ตัวสองร้อยบาทเนาะครับเนาะปลาเข้ตัวใหญ่พี่น้องมีตัวงามครับค่าขนาดพี่น้องนี่ สามตัวนะนี่ครับปลาแซ่บครับพี่น้อง โลละสองร้อยบาทครับที่ตลาดนัดไทยลาวริมโขงอำเภอท่าพนมจังหวัด นครพนมครับเมนูปลาน้ำโขงครับพี่น้องปลาเพาะใหญ่ ปลาคบแล้วก็มีปลาเข้แล้วก็มีปลาหมักบานครับ มาเป็นกองเลยครับพี่น้องนี่คือสุดยอดตลาดขายอาหารป่าตามฤดูกาลครับพี่น้อง
ลองโทรหาหลอด
ตัวใหญ่ขนาดครับ
นะเอาของป้าเบิ่งอันแล้วผักมาบอกเฮ็ดทงบอกคนนั้นในกระตา
เจ๊อันปะหนูน้อยนะ
บรรยากาศข้างลายพี่น้องกับบรรยากาศก่อนฝนมาครับ
มันเลยนี่แม่มันมีไฟจิกไฟบอก ทำมันนะ
มาขี้ขวนครับพี่น้อง จะบาทครับวันนี้นะ สิบบาทเนาะ เอาเบอร์สิบเบอร์พี่น้องรสชาติมันนะ เอาอันหนึ่งครับ มาขี้ขวน อันนี้มาอย่างครับมันจะบาทนี่ฮะ เอาครับเอาอย่างละถุงครับ ผลไม้เมืองลาวครับมักขี้ขวน กระบักสมมอเนาะ สิบบาทพี่น้อง ซื้อปลาไปก้อยซะบ่พี่น้องเลยไปตู้คนนะคักหน้ามีอยู่ตัวหนึ่งครับ
ปลาด้วยค่ะปลาพร้อมปลายางด้วยค่ะ
ปลาหลายๆครับพี่น้องร้านนี้ครับ เมนูปลาน้ำโขงครับพี่น้อง ปลาตองใหญ่แล้วก็มีปลายอนปลากดแบบสดๆเลยครับ คักขนาดพี่น้องคักหลาย นี่ เมนูปลาน้ำโขงครับที่ตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมครับปลากดสดๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศครับ มีทั้งเมนูปลาน้ำโขงแล้วก็มีพวกพืชผักการเกษตรพวกหมากฟัก หมากอึแล้วก็แล้วก็เผือกครับพี่น้องร้านนี้นะ ร้านขายไก่หมุนเจ้าเก่าครับที่ริมโขงท่าพนมครับ กบลอกหนังครับพี่น้อง
เอาจักบาทห้าสิบบาท
ปลาซิวแก้วครับ แล้วก็มีกบยัดอั่วครับร้านนี้ กิโล ต่อหัวเสือเครื่องแกงเฮ็ดครับร้านนี้พี่น้อง โลจะบาทนี่ครับอันนี้นะ ร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะปลากดพี่น้อง ค่าขนาดพี่น้องเอง นอซานี่ใครยังไงครับอันนี้นะ เอาจานหนึ่งครับนอซาพี่น้อง เอาเทียมซาบะครับพ่อค้า
เยี่ยมสบายเออใส่ถุงเล่าได้เนี่ย
ครับนี่ครับ
เออนะ
น้องควายแมงกิโลสดๆเลยครับพี่น้องร้านนี้นะ
ชุดละสามสิบบาทเลยนะ
ครับ
เลือกเอาเลยค่ะ
แมงกิโลครับพี่น้อง
น้องวัวน้องควายนะคะ
ครับ หอยเดือหอยหอมถุงละร้อยบาทครับ แมงกิโลจานละห้าสิบบาทพี่น้องแล้วก็พวกแมงจิ้งหรีดแมงสดิ้งสามบาทพี่น้อง ดักแด้ก็จานละเศร้าครับ ต่อมัดเข้าพี่น้องมีขายเลยครับที่ตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าพนมครับ โอ้ปลาบึกใหญ่พี่น้อง เป็นกองเลยครับปลาบึกนะ เลือกแล้วปลาไหม ฝนกำลังสิมาครับพี่น้องขอตัวกลับสกอนนะครับพี่น้องได้แนวกินหลากหลายเมนูเลยครับทั้งข้าวเม่าแล้วก็ก้อยซีนถุงละสามสิบบาทครับที่ตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมมีทุกเช้าวันจันทร์และก็เช้าวันพฤหัสบดีขอบคุณสุขุมคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปผ่าน YouTube ช่องแม่โขงออนทัวร์สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปเลยครับพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ